ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
ฟังนิทานเรื่องหญิงชราตามืดมัวกันนะครับ หญิงชราตามืดมัว หญิงชราคนหนึ่งตามืดมัวลงมองอะไรไม่เห็นจึงให้คนเชิญหมอมารักษาตาให้หมอที่มารักษาตาเห็นหญิงชรามีทรัพย์สินมากมายจึงหยิบติดมือกลับไปทุกครั้งที่มารักษาโดยในระยะแรกๆหมอให้ยาที่ไม่ถูกกับโรคของหญิงชราเพื่อจะได้ขนสมบัติไปเมื่อหมอขนสมบัติของหญิงชราไปจนหมดบ้านจึงนำยาที่ดีมารักษาจนหญิงชราหายและขอรับค่ารักษาจากหญิงชราหญิงชราไม่ให้หมอจึงฟ้องศาลเมื่อศาลถามหญิงชราว่าทำไมจึงไม่จ่ายค่ารักษาตาให้หมอหญิงชราให้เหตุผลว่าก่อนที่จะตามืดมัวหญิงชรามีทรัพย์สมบัติอยู่เต็มบ้านเมื่อตามืดมัวก็มองไม่เห็นทรัพย์สมบัติในบ้านขณะนี้หมอบอกว่ารักษาตาให้ดีแล้วแต่หญิงชราก็ยังมองไม่เห็นทรัพย์สมบัติในบ้านเลยดังนั้นหมอจะบอกว่ารักษาหายแล้วได้อย่างไร